สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูทราย ครูภคนันรัตน์สมบัติวงศ์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสำนวนคำพังเพยสุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจนะคะ หรือเรียกรวมๆว่าสำนวนไทยนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมเปิดแผ่นป้ายกันก่อนนะคะ ซึ่งแผ่นป้ายนี้นะคะจะมีภาพสำนวนอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งเปิดได้ไม่เกิน 3 แผ่นป้ายนะคะ แล้วก็เดานะคะว่าเป็นสำนวนอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แผ่นป้ายแรกเด็กๆอยากเปิดเลขหมายเลขไหนคะ หมายเลข 8 ใช่ไหมคะโอเค หมายเลข 7 แล้วก็หมายเลข 9 เด็กๆสามารถทายได้หรือยังคะ มีภาพเด็กแล้วก็มีภาพผู้ใหญ่ นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นสำนวนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เดินตามหลังผู้ใหญ่ หมาไม่กัดนะคะเฉลยเลยแล้วกันนะคะ ภาพเต็มก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปภาพต่อไปนะคะ เราไปทายกัน เปิดแผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายที่ 8 แผ่นป้ายที่ 4 แผ่นป้ายที่ 9แบบนี้ทายได้ไหมคะ ก็คือจับปลาสองมือเก่งมากค่ะ มาดูภาพเต็มนะคะ จับปลาสองมือ เด็กๆทายถูกต้องนะคะ ภาพถัดไปนะคะ แผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายที่ 8มีปู แผ่นป้ายที่ 9 มีปูนะคะพอจะเดาได้หรือยังคะ ถูกต้องค่ะ จับปูใส่กระด้งนะคะ เดี๋ยวมาดูภาพเต็มกันนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปภาพต่อไปภาพที่ 4 นะคะ แผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายที่ 8 อีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางของภาพใช่ไหม เริ่มมีเด็กนะคะ แล้วก็ในอุ้งมือมีไก่ ต่อไปแผ่นภาพที่ 9 แผ่นภาพที่ 7พอจะตอบได้หรือยังคะ เป็นลูกไก่ในกำมือถูกต้องค่ะ เก่งจังเลยนะคะ เด็กๆสามารถตอบได้นะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายมาดูแผ่นป้ายสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เปิดแผ่นป้ายไหนดีคะ แผ่นป้ายที่ 8 ใช่ไหมคะ8 แผ่นป้ายที่ 7 แผ่นป้ายที่ 12พอจะตอบได้หรือยังคะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ ภาพนี้นะคะก็คือน้ำขึ้นให้รีบตัก โอ้โห เด็กๆ แสดงว่าเคยเห็นแล้วก็เคยเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ในระดับชั้นป.4 นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราทายภาพเสร็จเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะ ค่ะสำหรับความหมายของสำนวนนะคะก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่สั้นกระชับคมคายนะคะมีความหมายไม่ตรงตามตัวแล้วก็มีความหมายอื่นแฝงอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของสำนวนกันเลยนะคะสำนวนนะคะกระดี่ได้น้ำนะคะคือคนที่แสดงอาการดีอกดีใจตื่นเต้นจนตัวสั่นนะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ กาคาบพริกนั่นเองค่ะก็คือลักษณะของคนผิวดำแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดงนะคะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นตัวนกกาหรืออีกาที่คาบพริกมานะคะแต่หมายถึงการเปรียบเทียบลักษณะของคนผิวดำหรือผิวเข้มนะคะแต่ว่าแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดงนั่นเองค่ะนี่จึงเป็นที่มาของสำนวนว่ามีความหมายไม่ตรงตามตัวนะคะหรือว่ามันสั้นกระชับนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ค่ะมาดูนะคะตัวอย่างถัดมานะคะก็คือแกะดำนะคะหมายถึงอะไรคะ หมายถึงคนที่ทำอะไรผิดเพื่อนผิดฝูงนะคะมักจะใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะตัวอย่างต่อไป นกสองหัวนะคะคนที่ทำตัวฝักใฝ่เข้าด้วยทั้งสองฝ่ายที่ไม่เป็นมิตรกันโดยหวังประโยชน์เพื่อตนนะคะ ค่ะอันต่อมานะคะจะเป็นคำพังเพยนะคะคือจะมีความหมายในเชิงของประชดประชันนะคะเปรียบเปรยนะคะมักจะมีสัตว์มาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ตีความเข้ากับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำพังเพยกันนะคะนี่เลยนะคะเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะหมายถึงทำตามแบบอย่างผู้ใหญ่แล้วจะปลอดภัยนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะจับปูใส่กระด้งนะคะยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพที่เราทายกันมาแล้วเมื่อตอนต้นนั่นเองนะคะต่อไปนะคะคาหนังคาเขาหมายถึงอะไรคะหมายถึงจับได้ขณะกระทำผิดนะคะหรือมีของกลางอยู่ที่ตัวนั่นเองนะคะต่อไปไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นักเรียนสังเกตดูนะคะว่ามักจะมีสัตว์มาเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมคะก็หมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกันนะคะ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุนนะคะ ต่อไปไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่งนะคะ ต่อไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุนนะคะขิงก็ราค่ะก็แรงต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนพอๆกัน ต่อไป น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรงนะคะ หมายถึงพูดมากได้สาระน้อยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สุภาษิตนะคะ เรามาดูความหมายของสุภาษิตนะคะ ก็จะมีความหมายในเชิงให้ข้อคิดสอนใจนะคะ ใช้สอนใจให้ประพฤติดีหรือเกี่ยวกับในทางศาสนานะคะ ความดีความชั่วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของสุภาษิตกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ก็คือจะกระทำการใดๆควรทำด้วยตนเองอย่างสุดความสามารถนะคะ อันนี้ก็คือความหมายนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสานะคะ หมายถึงทำดีชีวิตจะสุขสบาย ทำชั่วชีวิตจะตกระกำลำบากนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ ก็หมายถึงว่าทุกชีวิตล้วนต้องพบเจอวิบากกรรมของตนเอง ซึ่งหนีไม่พ้นนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ หมายถึงคนเราทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนั่นเองทีนี้มาตอบคำถามนะคะ สถานการณ์ต่อไปนี้ตรงกับสำนวนไทยสุภาษิตหรือคำพังเพยใดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสถานการณ์นี้นะคะ วันหนึ่งคุณครูพานักเรียนไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรม นักเรียนต่างพากันตื่นเต้นและชุลมุนวุ่นวายมาก คุณครูต้องคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลา เด็กๆคิดว่าเข้ากับสถานการณ์ใดคะ จับปูใส่กระด้งถูกต้องนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2567 นะคะ ซึ่งเพิ่งสอบไปเมื่อล่าสุดเลยนะคะ ของพี่ๆป.6 นะคะ เด็กหญิงคะน้าไม่ชอบกินผัก แม่จึงพยายามหว่านล้อมด้วยเหตุผลต่างๆ ถึงประโยชน์ของผัก เพื่อให้เด็กหญิงคะน้าเปลี่ยนใจ สำนวนในข้อใดตรงกับพฤติกรรมของแม่ 1. ชักแม่น้ำทั้ง 5 2. ไม่พูดพร่ำทำเพลง 3. เขียนเสือให้วัวกลัว 4. ปากหวานก้นเปรี้ยว เด็กๆคิดว่าเป็น พฤติกรรมแม่ตรงกับสำนวนใดคะ ข้อที่ 1 ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ชักแม่น้ำทั้ง 5มาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ ของปีการศึกษา 2566 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าพ่อของเด็กชายสมบูรณ์เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เด็กชายสมบูรณ์ก็เป็นเหมือนพ่อ เขาชอบช่วยเหลือเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องการเรียนอยู่เสมอ สำนวนข้อใดที่ใช้เปรียบเทียบได้สอดคล้องกับพฤติกรรมของเด็กชายสมบูรณ์นะคะ 1. เชื้อไม่ทิ้งแถว 2. น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า 3. อาบน้ำร้อนมาก่อน 4. เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ถูกต้องค่ะ ตอบข้อ1นะคะ เชื้อไม่ทิ้งแถวเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างสถานการณ์หรือตัวอย่างข้อสอบนะคะ ซึ่งคุณครูอยากจะเน้นย้ำนะคะ ให้นักเรียนศึกษาสำนวนไทย สุภาษิตและคำพังเพย จากแหล่งข้อมูลอื่นๆด้วยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้รู้จักมากขึ้น และเวลาไปเจอข้อสอบเด็กๆก็จะได้ทำได้นะคะ เพราะว่าความรู้เนื้อหานี้นะคะ สามารถนำไปใช้สอบโอเน็ตได้นั่นเองค่ะ